สวัสดีครับ พบกับผมอีกแล้วนะครับกับช่อง BKMM นะครับ วันนี้มีกล่องใหม่เข้ามาอีกแล้วทุกคน เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ นี่เลยครับ เป็นกล่อง Lucky Spin นะครับทุกคน เดี๋ยวขออนุญาตดูชุดก่อน นี่ครับชุดแรกครับ ชุดสาวกปริศนาครับทุกคน นี่เลยครับ สวยครับ ดูหูขยับได้ด้วยทุกคน แล้วก็อีกชุดหนึ่งครับ มันนี่เบา หูขยับได้เหมือนกันทุกคน น่ารักครับ เป็นชุดกระต่ายทุกคน แล้วก็มีกระเป๋าด้วยครับ เวลหนึ่ง เวลสอง แล้วก็เวลสาม กระเป๋าโคตรสวยครับ อีกชุดหนึ่งเป็นชุดกระต่ายจอมตะกะนะครับ เฮ้ย ชุดนี้เท่ดีทุกคน น่ารักครับ แล้วก็ชุดตัวตลกสีเขียวทุกคน เฮ้ยอันนี้โคตรรัดรูปเลย มาพร้อมหมวกนะ เอาเฉพาะชุดก็ได้นะ แล้วก็มีหมวกครับ หมวก Universe นะครับ เวลหนึ่งครับ แล้วก็เวลสองทุกคน อันนี้เวลสามครับ มีปืนอัปเกรดด้วย เป็น เอ่อ เอส แอล อาร์ นะครับ อันนี้เวลหนึ่งครับ ซึ่งปืนมีห้าเวลทุกคน เอฟเฟกต์การกำจัดครับ เฮ้ย สวยว่ะ สวยครับ รูปลักษณ์ขั้นสูงครับ ต่างกันนิดหน่อยครับ แล้วก็ประกาศการกำจัดครับ รูปลักษณ์สูงสุดครับ นี่ครับ โอเค เรามาดูการแลกกันหน่อยนะครับ ชุดแดงจะเป็นห้าร้อยทุกคน แล้วก็กระเป๋าสองร้อยครับ ชุดชมพูจะเป็นสองร้อยนะครับ ส่วนตัวสีเขียวจะเป็นร้อยห้าสิบครับ หัวเป็นเจ็ดสิบห้าครับ หมวกเป็นสองร้อยครับ แล้วก็ปืนสองร้อยครับ ท้ายอีกสองร้อยครับ นอกนั้นก็เป็นพวกเศษกับสเปรย์สิบกล่องนะครับ สามร้อยหกสิบ ยู ซี นะครับ สุ่มยี่สิบครั้งนะครับ จะได้สเปรย์ครับ สุ่มสี่สิบจะได้เป็นท้ายเศษนะครับ เศษท้ายนะครับ แล้วก็เจ็ดสิบครั้งนะครับ จะได้เหรียญสี่สิบครับ ร้อยครั้งได้เหรียญหกสิบ ร้อยห้าสิบครั้งได้เหรียญแปดสิบนะครับ ซึ่งผมมีเหรียญอยู่แล้วด้วยนะครับ วันนี้จะมาลองสุ่มดูทุกคน สักห้าสิบกล่องนะครับ ไปเลยครับ สิบครั้งนะครับโอ้โห ไม่รู้เกลือหรือเปล่า เพื่อนสุ่มกันบ้างยังครับ เป็นไงกันบ้าง แต่ผมว่าชุดมัน มัน มันน่ารักดีครับ ชุดแดงอะ ไปครับ กล่องที่ยี่สิบครับ ข้ามครับ กล่องที่สามสิบครับ โอ้โห เกลือ เกลืออีกแล้ว อันนี้กล่องเนี่ย กล่องที่สี่สิบ โอ้โห โอ้โห รู้ชะตากรรมเลยทุกคน เนี่ยดูครับ อือหือ คน สุ่มสิบ ยู ซี ก่อน กล่องอื่นกล่องอื่น โอ้ยกดผิดกดผิดทุกคน โอ้โห ไม่ได้เลย มาครับกล่องทองอีกสิบ ยู ซี ครับ เรามาสุ่มไม่รู้ล้างเกลือหรือเพิ่มเกลือทุกคน มาอีก สิบ ยู ซี แรกก่อนนะครับ อันเนี้ย โอเค ไป กล่องที่ห้าสิบครับ จึ๊บ จึ๊บ อือดูทรงแล้ว ผมน่าจะไม่ใช่ชุดเลยนะ แต่ชุดมันสวยดีนะทุกคน โอ้โห เกลือจัด รับของแป๊บ มาต่อครับ อีกสิบกล่องทุกคน ฟึบ ฟึบ หรือมันต้องกดข้ามวะ อือหือ ทำไมมันเกลือจังวะ เกม โอ้โห เฮ้ย ได้ท้ายว่ะ ได้ท้ายทุกคน แล้วก็รับของนะครับ กล่องที่เจ็ดสิบทุกคน เดี๋ยวผมขอสุ่มอีกสิบกล่องแล้วกันทุกคน ฟึบ เฮ้ย ได้หัว <laughs> โอ้ แต่ชุดแดง <laughs> ไม่ติดเลย โอ้โห อือหือ อือหือ เอาไงดี อีกสิบกล่อง รอบนี้ อุ้ย อุ้ย ได้ปืน ได้ปืนทุกคน ของเริ่มมาแล้ว ของเริ่มมาแล้ว แต่ปืนก็ ก็ไม่ใช้อยู่ดี โอเค ได้แล้วครับปืน โอเคครับ ผมสุ่มไว้เก้าสิบกล่องดีกว่าทุกคน แล้วก็ผมแลกชุดดีกว่า นี่ครับผมอยากได้ชุดนี้ทุกคน <laughs> ผมว่ามันสวยดีอะน่ารักทุกคนห้าร้อยเอาไป จัดไป เรียบร้อยครับ ชุดสาวกปริศนา โอเคครับ เรามาดูกันครับว่าเราได้อะไรกันบ้างทุกคน นี่เลยครับชุดนะครับ แล้วก็หัวนะครับทุกคน แล้วก็ปืนครับ นี่ครับ ปืนสวยดีครับ สีชมพูนะครับ แต่ก็เฉยๆทุกคน แล้วก็ใส่กับแว่นอันนี้ นี่เข้ากันเลยทุกคน เป็นไงครับ อื้อหือ ถือว่าก็ เกือบเกลือทุกคนแต่กลับมาได้ <laughs> ใครสุ่มกันแล้วบ้างนะครับ ออกอะไรบ้างนะครับ คอมเมนต์กันได้นะครับทุกคน และถ้าใครจะเติม ยู ซี ก็กดลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ หรือว่า search ในเพจก็ได้ครับ BBkmm นะครับ ยู ซี ราคาถูกปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับผม
สำหรับใครนะครับที่กำลังหาร้านเติม ยู ซี ราคาถูกปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ขอแนะนำเพจเติม ยู ซี by Admin Export นะครับ เพียงแค่ใช้ ไอ ดี ตัวละครแล้วก็ชื่อตัวละครนะครับ ก็สามารถเติมได้เลยนะครับ โปรโมชั่นนะครับ ตามนี้เลยนะครับ เติมถูกเติมเร็วปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะครับผม
Chase now, leave me on my own. I got a chance to break now, here I fucking go. Take control of fate now, I control my flow. And I know that.